อ่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมมาลอง test อ่าไมค์หัวกล้องนะของ Sony ZV-1F นะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่ขนแมวนะ ผมยังไม่ได้ใส่ขนแมวนะ แต่ว่าตอนนี้คือมันจะมีเสียงลมกระโชกนะเป็นลมกระชากค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าอยู่ริมทะเลพอดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าอุทยานเขาแหลมย่านครับ อยู่ตรงตรงที่มีเป็นเป็นสกายวอล์กตรงนี้ทุกคนเออเสียงลมมันจะค่อนข้างกระโชกโฮกฮากหน่อย เดี๋ยวผมจะใส่ขนแมวเลยนะ เดี๋ยวตอนจะจะใส่ตอนนี้ให้ดูเลยว่าให้เปรียบเทียบว่ามันกันเสียงลมประมาณไหนนะครับผม อ่าใส่แล้วตอนนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ใส่ขนแมวแล้วนะทุกคน มันก็จะกันเสียงลมได้ระดับหนึ่งนะ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ไอเสียงลมกระโชกที่เข้าไมค์แบบพวกไมค์เสียงไมค์ pop-up อะไรพวกนี้มันก็จะกันได้ อ่า มันจะไม่มีเสียงลมมากระแทกที่ไมค์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเสียงไมค์ของกล้องเขาว่าดีมากนะครับ ตัวนี้เสียงมันมันเหมือนไมค์ shotgun เลยนะครับ อ่า โอเคนะทุกคน เนี่ยนะครับว่าเนี่ยเสียงประมาณนี้นะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ นี่คือ test นะครับ ระหว่างการมีใส่ตัวขนแมวนะครับ การการเสียง pop-up ของลมนะครับ กับไม่ใส่ให้ดูว่าเสียงเป็นประมาณนี้นะ โอเคครับ